ทางด้านของนางสาวรัชดาธนาดิเรกค่ะท่านรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะท่านเปิดเผยว่านายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ท่านให้ความมั่นใจค่ะว่าแนวโน้มเรื่องของการส่งออกข้าวในปีนี้เนี่ยเป็นไปตามเป้าหมายนะคะที่7ล้านตันสถิติของกรมศุลกากรและก็ใบอนุญาตส่งออกข้าวของกรมการค้าต่างประเทศตั้งแต่วันที่1มกราคมนะคะยิงยาวมาจนถึง21กรกฎาคมที่ผ่านมาปรากฏว่าไทยเนี่ยส่งออกข้าวปริมาณ3 ล้าน 99 3ล้านกว่าตันค่ะถ้าคิดเป็นมูลค่าก็อยู่ที่ 2,106 ล้านเหรียญสหรัฐถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณ70,000 ล้านกว่าบาทค่ะปริมาณการมูลค่าการส่งออกเพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมาถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็อยู่ที่ 58.28% หรือ ที่ 34.16% ตามลำดับค่ะทางด้านของกระทรวงพาณิชย์และกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เองก็จับมือกันค่ะร่วมกันขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ข้าวไทยในปี 2563 ไปจนถึงปี 2567 ซึ่งมีความก้าวหน้าเป็นอย่างมากนะคะทั้งเรื่องของการพัฒนาสายพันธุ์ที่ตรงกับความต้องการของตลาดด้วยหรือแม้แต่รสชาติความเหมาะสมต่อสภาพแวดล้อมนะคะก็เป็นไปในทิศทางที่ดีรวมไปถึงการทำการตลาดแบบเชิงรุกทั้งในตลาดเก่าแล้วก็ตลาดใหม่ด้วยสำหรับความก้าวหน้าของการทำงานนะคะตามยุทธศาสตร์ข้าวไทยเนี่ยมี3ประเด็นหลักแบบนี้ค่ะคุณผู้ฟังประเด็นแรกก็คือการพัฒนาข้าวไทยนะคะพันธุ์ข้าวไทยเป้าหมายที่ต้องได้พันธุ์ข้าวใหม่12พันธุ์ภายใน5ปีซึ่งก็มีการจัดโครงการประกวดข้าวพันธุ์ใหม่เพื่อพาณิชย์ได้ข้าวพันธุ์ใหม่มา6สายพันธุ์ค่ะโดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็จะเร่งดำเนินการแล้วก็ขอรับรองพันธุ์พืชและขึ้นทะเบียนพันธุ์ข้าวให้เรียบร้อยก่อนที่จะเข้าสู่กระบวนการอื่นๆตามลำดับขั้นตอนต่อไปส่วน ประเด็นที่2ก็คือเป็นการจัดการประกวดพันธุ์ข้าวใหม่เพื่อการพาณิชย์ครั้งที่2โดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะก็มีการดำเนินการตามขั้นตอนการประกวดในส่วนที่เกี่ยวข้องด้วยนะคะแล้วก็มีการตรวจสอบประวัติพันธุกรรมการกำหนดรหัสตัวอย่างพันธุ์ข้าวที่ผ่านการตรวจสอบแล้วแล้วก็มีการกระจายตัวอย่างพันธุ์ข้าวไปยังแปลงนาทดลองนะคะเพื่อลงเพาะกล้าต้นข้าวนั่นเองค่ะส่วนประเด็นที่3นะคะประเด็นหลักสุดท้ายก็คือการเพิ่มจำนวนหน่วยตรวจสอบเอกลักษณ์พันธุกรรม DNA ของข้าวหอมมะลิไทยเพื่อเปิดให้บริการตรวจสอบ DNA ข้าวหอมมะลิไทยในเชิงพาณิชย์เป็นการลดค่าใช้จ่ายในการขนส่งด้วยค่ะตัวอย่างก็คือการสำหรับผู้ประกอบการแล้วก็กรมการข้าวเองตอนนี้นะคะอยู่ระหว่างพิจารณาแล้วก็จะเร่งดำเนินการต่อไปตามลำดับค่ะ